คราวนี้เรียนคุณผู้ชมกับคุณชาญวิทย์แบบนี้ค่ะ หลายสถาบันการศึกษาตอนนี้ ถ้ามีเรื่องของสถิติเข้ามาเกี่ยวข้องก็มักจะทำโพลออกมากันแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันด้วยนะคะ
อืม
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสถาบันของตัวเอง แต่อันนี้เป็นการสำรวจซ้อนการสำรวจเลย โดยนักนิเทศศาสตร์ค่ะเขาไปสำรวจมาเขาบอกว่าหลายๆโพลก็มักจะใช้คำถามชี้นำเพื่อหวังผลนอกเหนือจากการสำรวจ คราวนี้แหละค่ะ ประชาชนบางส่วนก็ยอมรับว่าคำตอบของตัวเอง หรือแม้กระทั่งการฟังผลโพลก็มีผลต่อความคิดเห็นส่วนตัว บางทีกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดิมๆเลยนะสำรวจเปลี่ยนหัวข้อกันไปเรื่อยๆเรามาตรวจสอบกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ
อืม ครับ
ผลสำรวจของแบบสอบถามที่เรียกว่าโพลปัจจุบันมีอิทธิพลมากในการชี้นำความคิดเห็นของประชาชน โดยเฉพาะบางหัวข้อที่เกี่ยวข้องด้านการเมือง ล่าสุดนายกล้านรงค์จันทิกคณะกรรมการปปช.ออกมาคัดค้านกับโพลของ เอ แบค ในหัวข้อ ยอมรับได้หากรัฐบาลมีการทุจริต แล้วทำให้ประเทศชาติรุ่งเรือง และตัวเองอยู่ดีกินดี โดยการสำรวจความคิดเห็นออกมาหลายครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา มีจำนวนตัวเลขผู้เห็นด้วยสูงถึงร้อยละ หกสิบห้าจุดแปด แม้ว่าผลการสำรวจของ เอ แบค โพลครั้งนี้จะขัดแย้งกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าที่ตั้งหัวข้อว่าคนไทยกับปัญหาคอร์รัปชันโดยมีผลออกมาร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหกสาม มองว่าการคอร์รัปชันเป็นเรื่องสำคัญและเป็นปัญหากับประเทศชาติ นายมานพแย้มอุทัยอาจารย์ประจำภาควิชาวารสารสนเทศคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่า
เรื่องของโพล มันก็ทำได้ แต่คราวนั้นนั่นคือหวังผลประโยชน์ในเชิงบ้านใคร
การทำแบบสำรวจประเภทนี้ตามหลักวิชานิเทศศาสตร์คือแบบ
ตอบไม่ได้ บอกว่าโอเคเราไปติด
Agenda Setting
มันติดจริง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ที่คุณ
หรือการกำหนดระเบียบวาระซึ่งเป็นการตั้งคำถามชี้นำ
เอาพูดกันตรงๆว่า
โดยมุ่งหวังให้ผู้ถูกสำรวจตอบในทางที่ผู้สำรวจต้องการ
หลายๆโพลมันไม่น่าเชื่อถือ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสื่อมวลชนจะนำมาขยายผลนำเสนอต่อประชาชนส่วนใหญ่ให้รู้หรือไม่
ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสำรวจปุ๊บ ได้เลย ตัวนี้มาก็เราบางครั้งเราก็เห็นแล้วว่าทิศทางของโพลมันจะไปทางไหน นะเพราะฉะนั้นแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่อันหนึ่งคือ สื่อล่ะ สื่อไปขยายผลขนาดไหนล่ะ คือถ้าเกิดสื่อเอาไปโดยโดยโดย โดยลักษณะการทำงานของสื่อ ว่าโอเคเห็นว่าคุณค่าข่าวนี้มันเหมาะในการที่จะนำเสนอ คุณก็เสนอแบบปกติ แต่ไม่ใช่ไปเขียนพาดหัวไปเขียน อันนี้ไปไปส่งเสริม
การสำรวจแบบนี้หากมีผู้ที่หวังผลทางการเมืองนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างกระแสโดยใช้อำนาจทางการเมืองและอำนาจทุนร่วมมือกับนักวิชาการที่ขาดจริยธรรมทางสังคมจะส่งผลให้เกิดการชักนำทางความคิดของประชาชนผ่านแบบสอบถามได้ง่ายขึ้น เพราะจากการที่ทีมข่าว เดลินิวส์ทีวี ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของประชาชนถึงความไว้ใจในผลสำรวจต่างๆที่ได้รับจากสื่อว่า ยังคงไว้ใจในผลสำรวจแบบนี้โดยบอกว่าสถาบันที่ทำโพลนั้นทำมานานแล้วมีความน่าเชื่อถือและมีผลต่อความคิดส่วนหนึ่งเช่นกัน
เขาคงไม่ทำอะไรที่ มั่วๆหรือว่าไม่มีข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือมาครับ เพราะมันทำให้เขาเสียชื่อเสียงด้วยครับ
ก็คือมันมันอยู่ที่หัวข้อที่เราจะจะคิดได้ครับว่าบางบางหัวข้อเราก็ไม่เชื่อ แต่บางบางหัวข้อที่แบบว่า โพลออกมามันตรงที่เราคิดเราก็เชื่อ อย่างอย่างไอ้จำนำข้าวอะไรอย่างเงี้ยโครงการรับจำนำข้าวอย่างเงี้ยผมก็เชื่อว่าโกง เพราะผมก็ดูตามข่าวดูอะไร แล้วก็มาดูที่ว่าโพลเขาออกมาเออก็อย่างที่เราคิด
ทั้งนี้หากยังคงมีการสำรวจความคิดเห็นที่มีลักษณะชี้นำคนในสังคมให้เห็นด้วยและยอมรับการทุจริตทางการเมือง แล้วตัวเองได้รับประโยชน์ด้วยนั้น ถือว่าเป็นการสร้างค่านิยมที่ผิดต่อสังคม จะสร้างความสับสนให้กับคนทุกระดับ ที่เห็นว่าการทุจริตเป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่ใครๆก็สามารถทำกันได้ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบเสียหายต่อชาติบ้านเมือง ดนัยรัตน์พิลาไลยถ่ายภาพ PaKaWaT Chomsri เดลินิวส์ทีวี รายงาน